<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์จะให้แม่ใหญ่ร้องปูนิบอีปี เอาลูกหลาว
เป็นจังไดอากาศ
เหมื่อยจ้ะ
<laughs> เอาค่อยๆเบาตลก
ค่ะน้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงหกค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจหน้าหน้าเวทีนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยออนไลน์นะคะ สวัสดีแม่ๆทางไลฟ์สดด้วยนะคะ
ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากบ้านอ๊ะอายตากลมพ่อจ๋าหน้ามนครับขอบคุณ พ่อจ๋าลูกจ๋าครับสุพิษยานะครับป้าบีด้วยนะครับแล้วก็บ้านนั่งฝ่าพร้อมแน่นะครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงแม่ๆชาวอุบลแน่จ้า สิอยู่หอเตยล่าบ่จ้า อีหลาสิออกมาอยู่ได้จ้า ขอบคุณค่ะ
ครับผมนี่คือน้องอ๊ะอายสกุณาพรครับผมนางเอกน้อยอายุสิบเอ็ดขวบฝากพี่น้องติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้ลูกสาวนกอีกจากผู้หนึ่งนะไม่ได้พี่น้องเด้อเอาบันนี้นะครับผมเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพาพี่น้องไปมวนซึนกันต่อกับคอนเสิร์ตช่วงที่สองของรายการครับจากนั้นพบพ้อกันอีกช่วงหนึ่งในช่วงของลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นขอให้พี่น้องมีความสุขกับทุกๆการแสดงของเสียงวิหกนกพงศกรปีที่สี่ครับ